สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบนี้กันค่ะ ก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ ด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น ความยาวเส้นละ 40 เซนนะคะ จากนั้นเราจะพับปลายด้านหนึ่งลงมาลักษณะนี้ ให้ความยาวริบบิ้นนะคะ จากปลายด้านนี้จนถึงรอยพับยาวประมาณ 13 เซนค่ะ เราจะพับแบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลย จากนั้นเราก็จะมาทำฐาน 4 ค่ะ จับริบบิ้นเส้นแรกมาโดยที่ให้ เส้นสั้นนะคะ มันอยู่ด้านบนแบบนี้ จากนั้นค่ะ เราก็จะเอาเส้นที่ 2 นะคะ มาคล้องเส้นที่ 1 แบบนี้ ต่อด้วยเส้นที่ 3 นะคะ ก็จะเอาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่ 4 ค่ะ จับตรงรอยพับ แล้วก็เอาสอดเข้าไปในช่องที่ 1 จากทางด้านซ้ายมือนะคะ ดึงมันออกมาแบบนี้ แล้วก็กางช่องที่ 4 จับเอาเส้นที่ 3 ลอดผ่านช่องของมันออกมาค่ะ แล้วทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ฐาน 4 เรียบร้อยแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็จะเอาเหรียญนะคะ วางลงไปแบบนี้ แล้วก็เราจะมาพับเก็บเหรียญนะคะ เอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พับเข้าหาตัวเราแบบนี้ แล้วก็เอาริบบิ้นทางด้านขวา พับไปทางด้านซ้าย แล้วก็ริบบิ้นนะคะ เส้นนี้ก็พับไปด้านหน้า และเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้น เอาสอดเข้าในช่องนี้นะคะ ก็เอาสอดเข้าไปตรงๆค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ส่วนโคนริบบิ้นเราก็บีบให้เป็นรอยพับไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เริ่มจากริบบิ้นคู่นี้ก่อนนะคะ เอาริบบิ้นเส้นสั้นค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดเข้าไปที่ช่องนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาหมุนชิ้นงานค่ะ ให้ริบบิ้นคู่ต่อมาชี้ไปด้านหน้าเราเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็จับริบบิ้นค่ะ จับโค้งลงมาแล้วก็เอาสอดเข้าที่ช่องนี้ ต่อนะคะ เส้นนี้ก็เอาสอดเข้าที่ช่องนี้เหมือนเดิมเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราพลิกกลับมาด้านนี้ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ ให้เราจับริบบิ้นค่ะ โค้งมาทางด้านขวามือ เสร็จแล้วทีนี้ก็โค้งริบบิ้นลงข้างล่างค่ะ เป็นลักษณะนี้ แล้วปลายริบบิ้นให้เราเอาสอดเข้าที่ช่องนี้นะคะ แล้วจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เส้นต่อมานะคะ หมุนชิ้นงานค่ะ ให้ริบบิ้นมันชี้ไปด้านหน้าเราเหมือนเมื่อกี้เลย จากนั้นจับบิดไปทางด้านขวา แล้วก็จับปลายริบบิ้นโค้งลงข้างล่าง ปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องนี้ ดึงให้กระชับ อีก2เส้นที่เหลือเราก็ทำแบบเดิมเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้กลีบดอกแหลมๆทั้ง4มุมค่ะ ต่อนะคะ เราก็จะมาทำเกสรตรงกลางค่ะ จับริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราก่อนค่ะ จับขึ้นมาเส้นแรก จากนั้นเอาเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวานะคะ มาทับเส้นที่1เมื่อกี้นี้ แล้วก็เอาเส้นที่3ค่ะ มาทับเส้นที่2 และเส้นที่4ที่ชี้ไปทางด้านซ้ายนะคะจับดึงวนมาทางด้านขวา แล้วก็เอาทับ ที่เส้นที่3ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้มือทางด้านขวานะคะ จับตรง รอยตัดกันของริบบิ้นที่มันทับๆกันเนี่ยนะคะ จากนั้นเราก็จับหมุนเป็นวงกลมเลยค่ะ ส่วน จุดแกนกลางตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งทางด้านซ้ายกดไว้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็หมุนนะคะ ให้เป็นวงกลมเลย ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เอาริบบิ้นเส้นนอกสุดนะคะ จับพับไปด้านหลังลักษณะนี้ ปลายริบบิ้นให้เอาสอดเข้าไปที่ช่องนี้เลยนะคะ ช่องที่อยู่ด้านหน้า กลีบสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อมานะคะ เอาเส้นนอกถัดมาค่ะ ก็พับไปด้านหลัง ปลายริบบิ้นก็จะเอาสอดเข้าที่ช่องด้านหน้ากลีบสามเหลี่ยม กลีบถัดมาทางด้านขวามือนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อีก2เส้นที่เหลือเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดึงกลีบดอกนะคะ ให้มันเท่าๆกันค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะมาทำกลีบดอกชั้นถัดไปนะคะ ก็เอาเส้นยาวนะคะ ที่ชี้ไปด้านหน้าเรา เอาเส้นนี้นะคะ จับบิดไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ 2 รอบนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะ จับบิดไปข้างหลังครั้งที่1 แล้วก็ครั้งที่2 เป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้ปลายริบบิ้นเราจะเอาสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงรูใต้กลีบเนี้ยค่ะ ก็เอาสอดเข้าไปเลย ปลายริบบิ้นมันจะทะลุออกข้างล่างเส้นนี้นะคะ เราก็ดึงหลวมไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ หมุนชิ้นงานให้ริบบิ้น เส้นที่เราจะทำมันชี้ไปด้านหน้าค่ะ จากนั้นก็พับไปข้างหลัง1รอบ แล้วก็พับไปข้างหลังอีกรอบหนึ่ง มันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็เอาสอดเข้าที่ใต้กลีบนี้นะคะ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาสอดเข้าไปตรงๆเลย ปลายริบบิ้นก็ทะลุออกใต้เส้นนี้ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ อีก2เส้นที่เหลือเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะพอเราสอดครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ เราก็มาไล่จัดกลีบดอกนะคะ ให้มันสวยงามค่ะก็จะได้แล้วนะคะ เป็นเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้ แล้วก็ปลายริบบิ้นนะคะ เราก็จะตัดตกแต่งให้มันสวยงามค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ